ตรงนี้เป็นลานจอดรถนะ คลิปนี้พามาเที่ยวบ้านแม่กำปองนะ เรามาในตอนเย็นก็จะเจอกับถนนคนเดินของบ้านแม่กำปองนะ เรามาจอดรถตรงจุดนี้นะ อันนี้เป็นอัตราค่าบริการท่องเที่ยวนะ จุดตรงนี้จะเป็นจุดรับส่งนักท่องเที่ยวเมื่อขึ้นมานะ ถ้าเดินทางไปน้ำตกไปร้านกาแฟระเบียงวิว คนละ ยี่สิบบาทนะ ส่วนใครจะเดินทางไปกิ่วฝิ่น ก็ไปกลับคนละ หนึ่งร้อย บาทนะ ส่วนถ้าใครจะไปเที่ยวร้านกาแฟชื่อดังนะ ไปที่ร้านกาแฟเดอะไจแอนท์นะ ก็ราคาไปกลับคนละ หนึ่งร้อย บาท แต่ถ้าไม่ถึง หก คนนะ เขาคิด หกร้อย บาทนะ ค่าขึ้น โอเคนะ เดี๋ยวเราพาไปเดินดูบรรยากาศของถนนคนเดินบ้านแม่กำปองนะ วันนี้ตรงกับวันพุธที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมปี หกแปด นะ หกโมงเย็นแล้วนะ เดี๋ยวเราพาเดินดูบรรยากาศของถนนคนเดินแม่กำปองนะ จากจุดจอดรถเราเดินขึ้นมานะ ก็จะมีบางร้านที่เขาปิดไปนี่คือตอนเช้านะ เขาจะมี เราเคยมาเช้าแต่เราไม่เคยมาเย็นนะ รอบนี้เรามาเย็น ถ้าเป็นตอนเช้าในจุดนี้เขาจะเป็นจุดที่มีของขายนะเนี่ย ข้าวโพดปิ้งมันปิ้งนะฮะ เดินขึ้นมาก็จะเจอกับร้านบ้านลุงพุทธขี้เมี่ยงนะ ลุงพุทธขี้เมี่ยง โอเค เดี๋ยวเราพาเดินมาตรงนี้หน่อยนะ บ้านพัก แถวนี้จะเป็นบ้านพักด้วย แล้วก็ทำเป็นร้านอาหารด้วยนะ บ้านพักติดลำธาร มีของขายนะ มีส้มตำ มีอาหารตามสั่ง ขนมจีนน้ำเงี้ยว ที่บ้านแม่กำปองนี่น้องหมาค่อนข้างเยอะนะ นอนเต็มเลยนะ กลางคืนนี่ก็แปลกไปอีกแบบนะ เช้าก็จะไปอีกแบบนะ อุ้ยนี่พนักงานต้อนรับ พนักงานต้อนรับ
น่ารักจังเลยกระดิกหางให้ด้วยนี่
นี่หันหน้าหนีกล้องด้วย แหมกระดิกหาง
มีการเอียงหัวด้วยนะ
ขายลูกชิ้นนะ โอ้ ไข่ปาล์มนะอันนี้ไข่ปาล์ม
ก็จะเป็นอาหารพื้นเมืองนะคะ
เมี่ยงหวานนะ โอ้ตรงข้ามกันก็จะเป็นร้านอัญชันหมูกระทะนะ อัญชันหมูกระทะ แก้วกาแฟเดินเข้าไปอีกก็จะเป็นคาเฟ่นะ เรื่องเล่าป้าเมี่ยง แม่กำปอง เยอะมากเลยณแม่กำปอง อันนี้เป็นร้านขายอาหารพื้นเมืองนะ
เอามาใส่ใหม่
ไทยชิน ประดับสวยเลยนะ สองฝั่งเลยไม่รู้จะถ่ายตรงไหนให้ดู <laughs> คึกคักมาก แมวดอยแกลเลอรี่นะ เป็นร้านแมวดอยแกลเลอรี่ ไส้อั่วแม่นิ่ม ไส้อั่วแม่นิ่ม ไส้อั่ว ร้านลุงพุทธป้าเป็งนะ อันนี้จะเป็นร้านดังๆ ร้านแรกๆของแม่กำปองนะ ที่เรารู้จักแม่กำปอง เป็นร้านกาแฟร้านอาหารนะ เข้าไปตรงนั้นจะเป็นลำธารนะ ลุงพุทธป้าเป็งจะขายขนมหวานขายก๋วยเตี๋ยวนะ ร้านตรงข้ามกับลุงพุทธป้าเป็งจะเป็นข้าวซอยกอยใจแม่กำปองนะ แต่ละอย่างน่ากินทั้งนั้นเลย ถังหูลู่ห้าเก้าบาท นี่เป็นมันเผานะ ว้าว มันหวานญี่ปุ่น สี่สิบเก้าบาท
เอาหลอดเจาะลงไปในลูกส้มเลย
อืม นี่เราเจออีกช่องหนึ่งนะ <laughs> มาเจอกันตลอดเลยช่องนี้ อุ๊ย มีน้ำหวานขายด้วยนะ เก๊กฮวยก็มีนะ เนี่ย อ๋อ มีเก๊กฮวยขายด้วยนะบนดอย เก๊าบ่าเฟือง
ค่ะแต่ว่าเราไม่
เก๊าบ่าเฟือง ปิ้งย่าง ชาบู ส้มตำไก่ย่าง หมูย่างไส้อั่ว โห น่ากินนะร้านนี้ เอาไว้เดี๋ยวเราจะพามากินร้านนี้แล้วกันนะ เราเล็งไว้แล้วว่าเราจะเอาที่นี่นะคะ โอเค เดี๋ยวเราขอพาเดินผ่านก่อนนะ แล้วเดี๋ยวเราจะมารีวิวร้านเก๊าบ่าเฟืองเนี่ย พนักงานต้อนรับเยอะมาก ประจำร้าน
ตู้ไวน์ตู้เบียร์นะคะ
อุ๊ย อุ๊ยอุ๊ย
เสื้อผ้าขายอุ้ยอุ้ย
อุ๊ย มีความสุข
อุ้ยสามตัว
อุ๊ย อุ๊ย เราสามคน อุ๊ย ไอ้ด่าง เหมือนกันเลยอ่ะ
อุ้ย
ดูดูดูเหมือนกันเลย ร้านบ้านน้อยกอยใจก็จะขายเสื้อผ้าพื้นเมือง น่ารักอ่ะ แมวน้อยเมียวเมียว เฮ้ย น่ารักจังเลย บ้านน้อยกอยใจมีบริการทั้งห้องพักและก็ร้านอาหารของฝากนะ แม่กำปองนะ ส่วนใหญ่บ้านเรือนเขาด้านล่างจะทำเป็นการค้านะ แล้วก็ด้านบนก็จะเป็นที่พักนะ เรามาในวันธรรมดานะ วันธรรมดาวันพุธที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมปี หกแปด นะ บรรยากาศบ้านแม่กำปอง อากาศเย็นแล้วนะ อากาศดีมากนะ ลำน้ำ เป็นหมู่บ้านที่มีลำธารไหลผ่านทั้งซ้ายและขวาเลยนะ ตรงนี้จะเป็นบ้านพักด้วยนะ บ้าน คิดถึง คิดถึงนะ ว่าตรงนี้มีเคฟขายนะ มีเคฟมีแซนด์วิชนะ ตรงนี้ ร้านขายเคฟแล้วด้านบนก็เป็นที่พักนะ อันนี้จะเป็นที่พักบ้านแม่กำปองป้ายแดงนะ นะ ด้านล่างเขาจะทำเป็นร้านค้านะ มีทั้งของฝาก พวงกุญแจ น่ารักน่ารักนะ โปสการ์ดด้วยนะ ตู้ไปรษณีย์ นะ แล้วก็เดินไปอีกนิดหน่อยก็จะเป็น ที่พักแล้วนะ เดี๋ยวเราจะขอเดินไปถึงแค่ร้านตรงหน้านะ ที่เปิดไฟแล้วเดี๋ยวเราจะขอกลับไปกินชาบูหมูกระทะนะ แล้วเดี๋ยวจะรีวิวร้านชาบูหมูกระทะให้ดูนะ เยลลี่ติดหนึบ เขาแบบเฟืองภาษาเหนือ ภาษาคำเมืองก็คือต้นมะเฟืองนะ ร้านต้นมะเฟืองหรือว่าร้านเกาบ่าเฟือง นะ ราคาชุดหมูกระทะชุดเล็ก สี่ร้อยเก้าสิบเก้า ชุดใหญ่ หกร้อยเก้าสิบเก้า นะ มีน้ำซุป มีทั้งน้ำใส น้ำซุปดำ แล้วก็ซุปหม่าล่านะ บวกกับบรรยากาศแบบนี้เราก็เลยต้องนั่งรอ <laughs> รอคิวนะ บรรยากาศแบบนี้ คือเราสามารถมองดูถนนคนเดินได้ชิลๆเลยนะ แล้วตอนนี้เราก็ได้โต๊ะแล้วเราจะได้โต๊ะนี้นะ รอน้องเขาเก็บของแป๊บหนึ่งนะ อันนี้เป็นชุดหมูกระทะที่เราได้นะ โอ้ให้เยอะมาก มีทั้งหมูทั้งกุ้งนะ ชุดผัก และนี่ก็คือชุดชาบู ชุดชาบูก็จะได้คล้ายๆกันกับชุดหมูกระทะนะ มีผัก แต่ที่ต่างกันก็คือมีน้ำซุปเป็นทั้งน้ำดำแล้วก็น้ำใสนะ ได้แล้วนะ ชุดชาบูแล้วก็ชุดหมูกระทะเนี่ย ด้านหลังเรานะ นั่งอยู่ติดกับถนนคนเดินอย่างนี้เลยนะ บรรยากาศดีเวอร์นะ ชาบูน้ำดำ อืม น่ากินมากฮะหม้อชาบู ลงเลย ว้าว น่ากินมาก ชาบูบนดอย
ชาบูดอย
เอ๋มารีวิวให้ดูนะบรรยากาศของถนนคนเดินบ้านแม่กำปอง อำเภอแม่ออน จังหวัด ChiangMai นะ เรามาในวันพุธที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมปี หกแปด อากาศเย็นสบายดีมากนะ บ้านแม่กำปอง เอ๋มาอัปเดตให้ดูนะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ